โรงเรียนดาราวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ ดำเนินงานโครงการโรงเรียนเบอร์ 5 ประจำปี 2568 ซึ่งเป็นการต่อยอดจากโครงการห้องเรียนสีเขียวของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โดยดำเนินการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2567 จนถึงเดือนกันยายน 2568 ครอบคลุม 13 หัวข้อหลัก เพื่อยกระดับโรงเรียนสู่การเป็นต้นแบบด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ดังรายละเอียดต่อไปนี้ จัดทำเอกสารนโยบายด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมในรูปแบบลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนลงนามรับรอง พร้อมทั้งจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยระบุหน้าที่และการดำเนินงานของคณะทำงานอย่างชัดเจน และประชาสัมพันธ์เผยแพร่เอกสารทั้งสองฉบับ ผ่านบอร์ดประกาศภายในโรงเรียนและสื่อออนไลน์ อีกทั้งคณะทำงานได้มีการประชุมเพื่อรับทราบนโยบายและมีส่วนร่วมในการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งแกนนำนักเรียนที่ดำเนินกิจกรรมด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยระบุหน้าที่และการดำเนินงานอย่างชัดเจน พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ เผยแพร่การจัดตั้งแกนนำนักเรียน ผ่านบอร์ดประกาศและเพจเฟซบุ๊กของโรงเรียน แกนนำนักเรียนเหล่านี้ได้รับทราบนโยบายและมีส่วนร่วมในการดำเนินการด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ผ่านการประชุมและกิจกรรมต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ มีการบันทึกและเก็บข้อมูลหน่วยการใช้ไฟฟ้าและค่าไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องกว่า 3 ปี พร้อมทั้งแสดงสัญลักษณ์ที่เบรกเกอร์ในแผงจ่ายไฟครอบคลุม 100% ของอาคารทั้งหมด เครื่องปรับอากาศของเรามีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 50% ของจำนวนทั้งหมด และมีการล้างเครื่องปรับอากาศปีละ 2 ครั้ง พร้อมทำความสะอาดแผ่นกรองเดือนละ 1 ครั้ง ด้านการจัดการแสงสว่าง เรามีการใช้แสงสว่างจากธรรมชาติ วัดค่าความส่องสว่างเฉลี่ยได้ 300 ลักซ์ขึ้นไป และใช้หลอดไฟ LED 100% ของจำนวนทั้งหมด สำหรับเครื่องทำน้ำเย็น มีการต่อสายดิน และอุปกรณ์ป้องกันไฟดูดตามมาตรฐาน โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลเปรียบเทียบการใช้พลังงานไฟฟ้า ระหว่างปี 2566 ถึง 2567 และปี 2567 ถึง 2568 ผลปรากฏว่าเราสามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้อย่างชัดเจน พร้อมทั้งจัดเตรียมข้อมูลด้านพลังงานไฟฟ้าครบถ้วน ได้แก่ จำนวนมิเตอร์ บัญชีแสดงสัญญา รหัสเครื่องวัด และประเภทค่าไฟ รวมทั้งสำเนาแจ้งค่าไฟฟ้าทุกเดือนที่ประทับตา และผู้บริหารลงนามรับรอง ดัชนีการใช้พลังงานไฟฟ้าต่อจำนวนนักเรียนและบุคลากรก็ลดลงเช่นกัน บริการจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ด้วยการใช้สุขภัณฑ์รุ่นประหยัดน้ำ ใช้ก๊อกน้ำรุ่นประหยัดแบบมีเอเรคเตอร์ และแบบคันโยก มีการติดตั้งถังดักไขมัน และนำไขมันที่ดักได้ไปจัดการให้เกิดประโยชน์ พร้อมทั้งมีระบบบำบัดน้ำเสียที่มีประสิทธิภาพ ทำให้เราสามารถบริหารจัดการน้ำและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องได้อย่างเป็นระบบและยั่งยืน โรงเรียนมีมาตรการคัดเลือกสินค้าและอาหารที่ก่อให้เกิดขยะน้อยหรือไม่เป็นขยะ พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์เผยแพร่มาตรการดังกล่าวอย่างชัดเจน มีการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธีตามหลัก 3R คัดแยกเศษอาหารและนำไปทำปุ๋ยหมัก รวมทั้งมีสถิติการจัดเก็บข้อมูลขยะอย่างเป็นระบบ ทำให้การจัดการของเสียมีประสิทธิภาพและเป็นแบบอย่างที่ดี ดำเนินการบริหารจัดการคุณภาพอากาศ โดยการปลูกต้นไม้เพื่อฟอกอากาศและเพิ่มความร่มรื่นในโรงเรียน พร้อมทั้งจัดทำมาตรการการป้องกันและควบคุมกลิ่นหรือควัน และประชาสัมพันธ์เผยแพร่มาตรการดังกล่าวอย่างชัดเจน ผ่านบอร์ดประกาศและสื่อออนไลน์ ทำให้บรรยากาศการเรียนรู้สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อสุขภาวะที่ดีของนักเรียนและบุคลากร โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลเปรียบเทียบการใช้พลังงานอื่นๆ ได้แก่ ก๊าซหุงต้ม และน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับรถโรงเรียน โดยเปรียบเทียบระหว่างเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนสิงหาคม 2567 กับ 2568 เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการวิเคราะห์และปรับปรุงการใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ดำเนินการจัดกิจกรรมภายในโรงเรียน ให้ความรู้แก่นักเรียนและบุคลากรจำนวน 72 กิจกรรม จัดกิจกรรมภายนอกโรงเรียนให้แก่หน่วยงานภายนอก รวมถึงบุคคลทั่วไปจำนวน 14 กิจกรรม จัดกิจกรรมให้ความรู้แก่ชุมชนภายนอกโรงเรียน และเข้าร่วมกิจกรรมที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จัดจำนวน 6 กิจกรรม โรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมให้นักเรียนลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่บ้าน โดยเปรียบเทียบข้อมูลเดือนพฤษภาคม 2568 กับเดือนมิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม 2568 ผลปรากฏว่านักเรียนร้อยละ 20 ขึ้นไป สามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่บ้านได้ร้อยละ 10 ขึ้นไป ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการขยายผลจากโรงเรียนสู่ครอบครัวอย่างมีประสิทธิภาพ และได้จัดทำคลิปวิดีโอการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนเบอร์ 5 ความยาว 7-15 นาที และเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียล 5 ช่องทาง ได้แก่ Facebook Fanpage YouTube TikTok Instagram และเว็บไซต์ของโรงเรียน นอกจากนี้มีการใช้เว็บไซต์ห้องเรียนสีเขียว เป็นสื่อการเรียนรู้และจัดกิจกรรมให้แก่นักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียน ใช้ในการจัดกิจกรรมให้แก่หน่วยงานภายนอกและชุมชน และเผยแพร่เว็บไซต์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ นักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนที่สมัครสมาชิกเว็บไซต์มีจำนวนร้อยละ 30.29% ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมที่สูง เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการลดการใช้พลังงาน และการส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โรงเรียนมีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมมาใช้ 4 ประเภท ได้แก่ การติดตั้งเครื่องปรับอากาศฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 การติดตั้งเครื่องปรับอากาศรุ่นอินเวอร์เตอร์ การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ และการพัฒนานวัตกรรมอื่น ๆ ที่เป็นผลงานของนักเรียนและครู โรงเรียนดาราวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ มุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนของทุกคน ผ่านการดำเนินงานตามแนวปฏิบัติของโครงการโรงเรียนเบอร์ 5 เราไม่เพียงแต่ปรับปรุงการใช้พลังงานภายในโรงเรียนเท่านั้น แต่ยังขยายผลสู่ครอบครัวและชุมชน สร้างเครือข่ายการเรียนรู้ที่แข็งแกร่ง และเป็นแบบอย่างในการก้าวไปพร้อมกัน สู่สังคมพลังงานสะอาด ด้วยความภาคภูมิใจ เพื่อเป็นโรงเรียนเบอร์ 5 ที่ยั่งยืนและต่อเนื่อง เพื่ออนาคตที่สดใสของลูกหลานทุกคน